สวัสดีครับผมจ้านะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู รถนะฮะ Toyota Land Cruiser BJ40 นะครับสีเหลือง คันนี้น่ารักมากๆเลยพิเศษมากน่ารักมาก เดี๋ยวผมจะอธิบาย detail ให้ฟังนะครับให้ทุกคนฟังว่า รถคันนี้มีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ รถคันนี้นะครับตามสำเนาทะเบียนเลยเนี่ยจดทะเบียนปี 1970 นะฮะถ้านับตอนนี้ปี 2020 เนี่ยก็คือรถคันนี้อายุ 50 ปีนะแล้วนะฮะเยอะไหมครับคุณพันเทพรถอายุ 50 ปี
ก็เยอะเหมือนกันนะครับ
แล้วมาดูเรื่องสีกันดีกว่าสีรถคันนี้เนี่ยเป็นสีเหลืองเลมอนนะฮะจะสังเกตดูเลยว่ามันแบบ
ครับ
มีความน่ารักอยู่ในตัวมากแล้วก็
กล้วยก็เหมือนนะครับผมว่าก็เหมือนกล้วย
เหมือนกล้วยเหมือนกล้วยนะฮะเหมือนกล้วย
เออ
มาดูเรื่องคานหน้าก่อนดีกว่า คานหน้าคันเนี้ย
ครับผมว่าแหนบมันยาวๆมันคือยังไงอะครับ
คันนี้มีการวางช่วงล่างมานะฮะเป็นคานของ Land Cruiser 60 นะฮะก็คือไม่ใช่คานเดิมโรงงานของเขานะฮะ แล้วก็จับชุดด้วยยาง Hankook Dynapro นะฮะ Mud Terrain 33 นิ้ว 285 75 16 ครับ แล้วด้านหน้าเนี่ยพิเศษ winch เนี่ยเอาไว้ลากจูงนะฮะเกิดว่ารถติดปัญหา
มันมีสองแบบมันมีไฟฟ้ากับเพาอันไหนครับ
สิ่งของ ใช่ winch คันนี้เป็น winch ของ Land Cruiser 70นำมาดัดแปลงใส่ใหม่
ประมาณนี้
คือเป็น winch จากแรงเครื่องอะฮะมันจะมีเกียร์ส่งกำลังต่างหากมาแล้วมา
เกียร์ส่งกำลัง
winch ด้านหน้านะฮะ
ต้อง snorkel ผมคุณว่าจำเป็นไหม
แล้วก็
snorkel
snorkel เนี่ย
ผมว่าจำเป็นนะ
ใช่คือ
ต้องจากคลิปที่ผ่านมาแล้วนะแม่งแบบ <chuckles>
ใช่ที่เรา เคยไปมากันเนี่ยคือถ้าระดับน้ำประมาณเนี้ยนะ คือคุณก็ยังสังเกตเห็นใช่ไหมว่าระดับน้ำประมาณนี้ก็เมตรกว่า
เออ
ก็คือยังรอดยังลุยได้นะ
ใช่
คือมันก็แล้วแต่พื้นที่ใช่ไหมฮะที่เราไปถูกต้องไหมว่า
อืม
snorkel จะเป็นไหม แล้วก็คันนี้เป็น BJ40 นะฮะ BJ40 เนี่ยจะเป็นช่วงสั้น BJ40 4 BJ41 BJ42 เนี่ยจะเป็นช่วงสั้นช่วงสั้นที่ผมหมายถึงเนี่ย คือช่วงนี้ ช่วงระยะฐานล้อหลังจากประตูหน้านะฮะ ถ้าเป็น BJ43 44 46 เนี่ย จะเป็นช่วงกลางคือฐานล้อเขา จะยาวกว่านี้ประมาณศอกหนึ่งหรือ20 เซนนะฮะ
อืม
ถ้าเป็น BJ45 กับ 47 เนี่ย จะเป็น รถกระบะ
อันนี้คือโช้คของอะไรครับ
เป็นโช้ค Pro Comp ครับ4ต้นเลยคันนี้เป็นโช้ค Pro Comp
สี่ต้นเลยเหรอครับ
4ต้นเลย คานหลังก็เป็นคาน Land Cruiser 60 เหมือนกันนะฮะคานหลังเป็นคาน Land Cruiser 60 เหมือนกัน ก็คือรอบๆเนี่ยการแต่งรถของคันนี้เนี่ยคือเป็นการแต่งรถสไตล์น่ารักนะฮะคือทุกคนจะสังเกตเลยว่ารถเนี่ยมันดูน่ารักมาก สวยมากครับคือคันนี้ผมชอบมากเลยดูสวยต้องขอบคุณลุงแอปด้วยนะฮะเจ้าของรถ ให้ผมมารีวิวลุงแอปเขาใจดีมากเลยบอกจ้าเอาไปจัดการเลยครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในกันนะฮะว่า ภายในของรถรุ่นเก่าๆอย่างเงี้ยเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า ภายในคันนี้นะฮะก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลนะฮะเขาแต่งเป็นโทนสีน้ำตาลหน้าปัดเนี่ยก็ยังเป็นหน้าปัดคงเดิมอยู่นะฮะเป็นหน้าปัดโรงงาน นี่นะฮะเป็นหน้าปัดโรงงานอยู่นะครับแล้วก็เบาะคันนี้เนี่ยจะสังเกตเบาะเนี่ยมันไม่ใช่เบาะเดิมโรงงานของมันมันเป็นเบาะของ Land Cruiser 70 คือที่ดัดแปลงเนี่ยเนื่องจากว่าทำให้มันนั่งสบายมากขึ้นสะดวกสบายในการใช้งานนะฮะคือคอนเซ็ปต์คันนี้คือเขาใช้งานจริงแล้วก็
แอร์เย็นไหมครับ
แอร์เย็นเพลงเพราะครับโอ้โหเรื่องนี้เนี่ย
เดี๋ยวเครื่องเสียงไม่มี
ไอ้นำเสนอมากเลยเป็น คือลุงแอปเนี่ยเขาไปชุบ anodize มาเป็นชุบคล้ายๆแบบชุบเคอะฮะ roll bar คันนี้เนี่ยสำคัญมาก
โอ้สุดยอดครับสุดยอด
เป็น roll bar รอบคันเลยนะฮะเป็นงาน custom นะฮะเป็นงาน custom ทั้งคันเลย roll bar คันนี้ เดี๋ยวเราไปดูประตูด้านหลังดีกว่าประตูด้านหลังนี่ทีเด็ดมากประตูด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวคุณพันเทพไปข้างหลังให้ผมหน่อยนะครับ Land Cruiser BJ40 เนี่ยประตูด้านหลังเนี่ยจะสังเกตว่าเป็นประตูคล้ายๆตู้กับข้าวนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เปิด step แรกนะครับเปิดอย่างนี้ก่อน ปั๊บ แล้วก็ต้องเอาสวิงยางอะไหล่ออกนะฮะ อย่างนี้ขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3เนี่ยก็เปิดอย่างนี้ นี่เห็นไหมฮะ ก็คือสัมภาระเนี่ยเก็บได้นะฮะ
แขวนลำโพงแขวนกระเป๋า
แขวนลำโพงอะไรแขวนกระเป๋าก็คือตามสไตล์เลยแล้วอันเนี้ยลุงแอปเนี่ยเขาดีไซน์ว่า ข้างบนเนี่ยอาจจะเป็นแบบวางหรือนั่งคนนั่งก็ได้นะฮะแล้วข้างล่างเนี่ยเป็นที่ใส่ของ นะฮะ คือ รถคันเนี้ยเขาใช้ในการท่องเที่ยวอุทยานได้ด้วยใช้กินกาแฟเสาร์อาทิตย์นะฮะแล้วก็ใช้งานชีวิตประจำวันได้ด้วย คือมันครบครันนะฮะคือรถเก่าๆเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าใช้งานในชีวิตประจำวันไม่ได้นะฮะ
ผมมีข้อสงสัยไอ้หลังคาเนี่ยมันถอดได้ใช่ไหมครับผมเคยได้ยินมาว่าหลังคามันถอดได้แบบเป็นโล้นๆเหมือนรถกระบะ
หลังคา เป็นรถจี๊ปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่รถ Land Cruiser เนี่ยมันจะเป็นรถประกอบนะฮะคือ เป็นรถถอดประกอบได้อย่างเช่นเนี่ยหลังคาเนี่ย จะเป็นน็อตยึดรอบหลังคาเลยนะฮะคือถ้าสมมุติว่าอยากอารมณ์แบบขับกินกาแฟชิลริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยฮะสามารถถอดหลังคาได้ด้วย นะฮะ รวมถึง อุปกรณ์ทุกอย่างฮะสามารถถอดได้เพราะว่าเป็นรถ ถอดประกอบนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไป ลองขับกันว่า feeling การขับเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ จะดูซิว่ามันลำบากแค่ไหนสำหรับรถเก่าๆแบบเนี้ย
อันนี้คือรถญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ใช่เป็นรถจากญี่ปุ่นนะฮะ ที่ผมพูด
เดี๋ยวจะมีคลิปแบบรถ จากอเมริกามาประมาณปี 2006อะไรอย่างงี้ได้ข่าวมี
เดี๋ยวมี เดี๋ยวรอติดตามผมเลยนะ ผมจะเปิดฝากระโปรงให้ดูนะ คือฝากระโปรงรถจี๊ปเนี่ยมันก็ต้องเปิดแบบนี้ ถ้าฝากระโปรงรถเก๋งบ้านเราเนี่ยมันก็จะเปิดข้างในใช่ไหมฮะ นี่ก็เปิดอย่างนี้ เนี่ยดู คือมันจะสะดวกในการขโมยแบตเตอรี่มากเลยนะฮะ
<laughs>
โอ้มันมีกรฝั่งนี้ด้วยฮะ เปิดแบบนี้ ไม้ค้ำอยู่ตรงนี้นะฮะ เครื่องคันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง 13B นะฮะ เป็น 13B 3,500 cc ดีเซลนะครับ ครับดีเซลเทอร์โบ คือเครื่องคันเนี้ย เอามาจาก Land Cruiser 70 ครับ Land Cruiser 70 คือ
กี่ซีซีนะครับ
3,500 cc ครับ ที่เอามาวางเนี่ย เนื่องจากว่า มันเป็นดีเซล แล้วก็เครื่องเทคโนโลยีเนี่ยมันไม่เก่าจนเกินไปนะฮะ เป็นปั๊มสายนะฮะ เป็นระบบปั๊มสาย มันวางแล้วเนี่ยห้องเครื่องเนี่ยมันดูลงตัว มันดูลงตัวดีครับ คือคันนี้เป็นงานต้องบอกก่อนนะว่าเป็นงานดัดแปลงเครื่องยนต์
โหแบตซิ่งด้วยนะครับครับ
แบตซิ่งด้วยตัวนี้นี่แรงเลยแบต 3K ตัวเนี้ย
สปอนเซอร์เข้าปะเนี่ย
<laughs> เดี๋ยว ผมจะขับให้ดูนะฮะว่ารถแบบเนี้ยมันใช้งานได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แว่นนี้เข้าธีมไหมครับ
เข้าธีมโอสคูลหน่อยครับ วันนี้เรามาในยุคแบบว่า 1970ไงคันนี้มันปี 70 ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวดูกันเลยว่า เดี๋ยวคือ ช่างกล้องเนี่ย request อยากกินคาเฟ่อเมซอนนะ ผมก็จัดให้ไม่มีปัญหา แล้วเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าการขับเนี่ยเป็นไง คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นเกียร์ธรรมดา ถึงจะเป็นรถการ วางคานนะฮะ แต่ว่าการขับเนี่ยไม่ได้แย่เลย แล้วก็เครื่อง 13B เนี่ยเป็นเครื่องค่อนข้างที่จะไม่ยุคเก่ามาก อัตราเร่งเนี่ยมันจะดีมากนะฮะ ดูนี้ตอนนี้ความเร็ว 60 นะฮะ คือใช้งานได้ขับกินกาแฟได้ ขับไปท่องเที่ยวได้สบายมากฮะ รถหน้าหนูอย่างนี้เนี่ยน่าหาจับจองมาเล่นกันนะฮะ ราคาดีครับผมบอกเลยราคาดี อนาคตข้างหน้าเนี่ย ราคาขึ้นแน่นอน จะพาไปดูความเร็วปลายกันหน่อยประมาณสัก 80 100หนึ่งความเร็วย่านการใช้งานเที่ยวต่างจังหวัดนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า มันใช้งานจริงได้หรือเปล่าดูคุณดูความเร็ว 70 แล้วนะ เนี่ยมือผมขับมือเดียวสบายๆเลย ไม่มีปัญหาในการกด Subscribe ผมด้วย
<laughs> Subscribe นี่ทำยังไงคนต้อง subscribe อะครับ ทำไงอยากให้คน subscribe ครับ
ก็ รบกวนนะครับ รบกวน Subscribe ผมหน่อยเถอะ กดให้ผมหน่อยเถอะ
<laughs>